ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษนะครับ ประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่ดาวพระศุกร์โยกย้ายราศีนะครับ ไปเจอกับดาวคู่มิตรของตัวเองนะ โอ้โห เป็นปรากฏการณ์ที่นานๆก็จะเจอทีเหมือนกันนะครับ กว่าจะอยู่กันแบบว่าโล่งๆไม่มีใครมายุ่งนะครับ ดาวพระอาทิตย์ไม่อยู่ ดาวพระพุธไม่อยู่นะครับ ดาวอื่นไม่อยู่ อยู่กันแค่สองดวงเท่านั้นก็คือดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคาร ส่งผลให้ดาวคู่มิตรเจอกันนะครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีเมษอ่า เราต้องรู้ก่อนว่าดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอะไร ปรากฏว่าท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ เราจะเรียกว่าภพกดุมพระนะครับนะ ในราศีพฤษภเรียกว่ากดุมพระนะ แปลว่าการเงิน การเงินทั้งปวงนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งในราศีตุลนะครับ เราจะเรียกว่าเรือนคู่ค้า คู่สัญญา คู่ครอง แฟนนะครับนะ ไปอยู่ในภพไหนก็ปรากฏไปอยู่ในเรือนของมังกร นะครับ เอาละแน่นอนครับ ดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารเนี่ยเขาไม่ได้ถูกกับโฉลกกับดาวพระเสาร์หรอกนะครับ แต่ดาวพระเสาร์ไม่อยู่บ้าน ในเมื่อตัวเองไม่อยู่บ้านก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากนะครับ ทีนี้ถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยที่เป็นเจ้าเรือนมังกรเนี่ยเขามีความแน่นแน่นกันขนาดไหน เขาก็ไปแค่คู่ขัดลาภนะ ไอ้ดาวเนี่ยมันมันไม่ดีนะครับ แต่ธาตุกับดีนะ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นธาตุน้ำนะครับ ส่วนนะครับในราศีมังกรท่านเป็นธาตุดิน น้ำกับดินก็แปลว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ถือว่าโอเค แต่ทีเนี้ยดาวอังคารที่ได้ตำแหน่งมหาอุดเนี่ยที่ตั้งเป้าไว้ตั้งวันที่ห้ากุมภาเนี่ยนะที่เข้ามาแล้วเนี่ย อันนี้ครองบ้านและกุยทางให้เพื่อนอย่างดีแล้ว นั่นก็หมายถึงว่าดาวพระศุกร์เข้าไปนี่คือเอ็มอิ่มเอมเปมสุขกันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้อิ่มเอมเปมสุขเนี่ยเราดูซิว่าดาวพระศุกร์ท่านได้ตำแหน่งอะไร ปรากฏว่าท่านได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ โอ้โห อุดมเกณฑ์แบบไหนก็อุดมเกณฑ์แบบ เจ้าเรือนเลยนะ ดาวพระศุกร์จากราศีพฤษภเนี่ยมาจากเรือนการเงิน ก็อุดมสมบูรณ์เรื่องการเงิน นะครับ แล้วก็มาอีกเรือนหนึ่งในราศีตุลก็แสดงว่าอุดมสมบูรณ์เรื่องคู่สัญญา คู่ครอง แฟนอ่าก็เลยส่งผลให้ชาวราศีเมษ นะครับ ประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินแบบปังปุริเยเปปุริยัง ประสบผลสำเร็จเรื่องคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา คู่ครองหรือแฟนนะครับ แบบเต็มคาราเบล แล้วหนีไม่พ้นตัวเราครับ เพราะดาวอังคารคือตัวตนของชาวราศีเมษ ในเมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนคู่สัญญาดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาถึงเราในเรือนการงานก็แสดงว่านะครับหนึ่งชาวราศีเมษจะประสบผลสำเร็จนะครับเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องคู่ที่มีการปฏิสัมพันธ์กันเกี่ยวเรื่องของงาน นะครับไม่ว่าจะงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับหรืออาจจะเป็นสายงานเดียวกันนะครับนะหรือเกิดจากวิถีชีวิตของเราหรือโชคชะตาพามาให้เจอกันแต่ด้วยดาวอังคารกับดาวพระศุกร์ที่เป็นคู่มิตรเนี่ยเลยส่งผลให้มันดีเยี่ยมไปสองเท่าสามเท่านะครับก็ยินดีกับชาวราศีเมษด้วยนะครับว่าเรื่องของการเงินนี่ควรจะเป็นหนึ่งในตองอูเลยครับในสิบสองราศีในช่วงของดาวพระศุกร์ย้ายนะครับอันนี้คือเต็มเลยคนที่เป็นโสดคุณก็มีเกณฑ์นะครับที่จะ มีคู่นะครับแล้วคู่แบบไหนคู่แบบมาแบบง่ายๆเลยมาแบบว่าถูกใจสบตากันปิ๊งปิ๊งแล้วก็ตกลงปรงใจกันเป็นคบหาดูใจได้เลยเพราะอะไรเพราะดาวคู่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อุดมแปลว่าอะไรอุดมสมบูรณ์ อะไรที่อุดมสมบูรณ์คือมันสะดวกมันราบรื่นมันทำอะไรมันก็ง่ายไปหมดนะครับไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องงานนะครับส่งผลให้ชาวราศีเมษนะครับเป็นอะไรที่น่าอิจฉาที่สุดหลังจากที่ดาวพระศุกร์โยกย้ายราศีคุณจะเป็นราศีที่โอ้โหเสือติดปีกนะครับมังกรทะยานฟ้านะทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จนะครับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความอันนี้เขาเรียก perfect เลยนะก็ยินดีนะครับกับชาวราศีเมษทุกๆท่านนะครับก็รอวันนะฮะที่ดาวพระศุกร์โยกย้ายนะครับคุณก็จะ happy มีความสุขจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาทำงานก็สำเร็จมีการได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะครับมีเกณฑ์ที่คู่ครองหรือแฟนปรึกษาหารือกันเพื่อดำเนินวิถีชีวิตให้ตัวเองประสบผลสำเร็จเป็นไปตามทิศทางที่เหมาะสมนะครับนะเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องงานนะรวมทั้งตัวเราเองด้วยนะครับก็เป็นคนที่เก่งนะครับสามารถทำงานในลักษณะต่างๆได้แบบอย่างดีเยี่ยมขาดคุณไม่ได้คุณจะเป็นคนที่เก่งมากที่สุดนะครับในช่วงนี้ก็ยินดีกับชาวราศีเมษด้วยนะครับนะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับแล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยสนับสนุนช่องของอาจารย์ผ่านช่องทาง Super Thanks ข้างล่างนี้นะครับนะและอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับนะอ่ะก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยววันนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ